ทำไมคุณเหมาะกับการลงทุนแฟรนไชส์ การลงทุนแฟรนไชส์ถือเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง อยากมีรายได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเอง เพราะบางครั้งการสร้างธุรกิจขึ้นมาเอง เสียทั้งเงินและเสียทั้งเวลา มีความเสี่ยงที่ธุรกิจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นการลงทุนแฟรนไชส์จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอให้ทราบเกี่ยวกับคุณลักษณะของคนที่เหมาะสำหรับการลงทุนแฟรนไชส์มาให้ดูกันเลยค่ะ หนึ่ง บริหารจัดการเป็น แม้ว่าธุรกิจแฟรนไชส์จะเป็นการซื้อระบบธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว มีการถ่ายทอดกระบวนการ ขั้นตอนการทำงานต่างๆ ภายในร้านให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ทั้งหมด จนเปิดร้านได้ แต่ก็ใช่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ มียอดขายเหมือนกันกับร้านต้นแบบ คุณจำเป็นต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการร้าน บริหารจัดการทีมงานการให้บริการเพื่อดึงดูดลูกค้าด้วย รวมถึงการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าชอบหรือไม่ชอบอะไร สินค้าอะไรที่ขายดี ขายไม่ดี เรียกว่าดูทุกอย่างในร้านเลย สอง มีทักษะการขาย เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับคนที่จะซื้อแฟรนไชส์มาเปิด ถ้าคุณมีทักษะการขายหรือขายของไม่เป็น ดึงดูดลูกค้าเข้าร้านไม่ได้ ธุรกิจก็มีสิทธิ์เจ๊งได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นทักษะการขายมีความสำคัญในการทำธุรกิจหรือเปิดร้านแฟรนไชส์ สาม มีทำเลเปิดร้าน ทำเลถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ โดยเฉพาะทำเลในการเปิดร้านแฟรนไชส์ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เครื่องดื่มต่างๆ ถ้าทำเลที่ตั้งของร้านเข้าถึงได้ยาก ก็ทำให้ลูกค้าไม่เดินทางไปใช้บริการ เพราะไปลำบาก สังเกตหรือไม่ว่าทำไมทำเลของเซเว่นอีเลฟเว่นต้องอยู่ตามแหล่งชุมชน และริมถนนหนทางต่างๆ เพราะต้องการให้กลุ่มลูกค้าตามชุมชน และกลุ่มเดินทางสามารถเข้าถึงได้ง่ายแม้ว่าหลายๆแบรนด์แฟรนไชส์จะมีนโยบายหาทำเลในการเปิดร้านให้ แต่ถ้าทำเลอยู่ไกลบ้าน ไกลที่พัก ก็จะทำงานลำบากเช่นกัน สี่ มีเงินทุนหมุนเวียน เงินทุนหมุนเวียนในการเปิดร้านแฟรนไชส์มีความสำคัญอย่างมากในการช่วยประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอดในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกของการเปิดร้าน ซึ่งอย่างน้อยคุณต้องมีเงินทุนหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ห้า เดือน ในการเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในร้าน เพราะแม้ธุรกิจแฟรนไชส์ที่คุณซื้อมาเปิดจะมีชื่อเสียง แต่อย่าลืมว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน อาจเจออุปสรรคต่างๆในการทำธุรกิจได้ ห้า กล้ารับความเสี่ยงได้ การลงทุนทุกประเภทย่อมมีความเสี่ยงทั้งหมด แม้แต่การลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ก็เช่นกัน ที่เป็นการซื้อธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเปิดก็ตาม ใครที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงในการทำธุรกิจได้ ก็ไม่ควรที่จะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ แม้แต่แฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นที่คนนิยมทั่วประเทศ แต่ถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดี หรือมีร้านค้าอื่นๆที่ดีกว่า ก็ทำให้ยอดขายตก มีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ดังนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้ หก ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นการทำงานร่วมกันของแฟรนไชส์ซอร์และแฟรนไชส์ซี ถ้าหากคุณซื้อแฟรนไชส์มาเปิด ไม่อยากทำตามกฎ ทำตามข้อกำหนด หรือรูปแบบของแฟรนไชส์ซอร์ที่กำหนดไว้ คุณก็ไม่สามารถทำธุรกิจได้ เพราะระบบแฟรนไชส์นั้น ใครที่เป็นแฟรนไชส์ซีจะต้องทำตามระบบของแฟรนไชส์ซอร์ที่วางเอาไว้ เพื่อธุรกิจได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ดังนั้นผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องทำงานร่วมกันกับทีมงานบริษัทแม่ หรือทำงานร่วมกันกับแฟรนไชส์ซอร์ที่ต้องมีการปรึกษาหารือกันอยู่เสมอ เจ็ด อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่างที่บอกว่าปัจจุบันธุรกิจแฟรนไชส์ได้รับความนิยมจากคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างธุรกิจด้วยตัวเอง เพราะกว่าจะสร้างแบรนด์ให้โด่งดัง ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ซื้อมาแล้วเปิดร้านขายได้ทันทีแต่ธุรกิจแฟรนไชส์นั้น ซื้อมาแล้วเปิดร้านขายได้ทันที จึงทำให้มีคนหันมาซื้อธุรกิจแฟรนไชส์กันมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่อยากมีอาชีพ แต่ถ้าเห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำ ไม่อยากมีอาชีพจริงๆ พอทำไปได้สักพักก็เริ่มเบื่อ ไม่ทุ่มเทบริหารจัดการร้าน เข้าร้านบ้าง ไม่เข้าบ้าง ให้ลูกน้องทำแทนบ้าง สุดท้ายก็เจ๊งกันมาแล้วได้เห็นกันแล้วว่าทำไมคุณเหมาะสำหรับการซื้อแฟรนไชส์มีอะไรบ้าง ใครที่กำลังอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยการซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ หากคิดว่าตัวเองมีองค์ประกอบข้างต้น การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ด้วยแฟรนไชส์น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ เพราะการลงทุนแฟรนไชส์เป็นทางลัดในการทำธุรกิจ เป็นการซื้อความสำเร็จของธุรกิจด้วย เพียงแค่ต้องมีความตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ